ดีค่ะยูทูบ
สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้ นี่นะคะ วันนี้จะมาทำผักอ่าชุบแป้งทอดกัน
แปะ
เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะให้แม่แอนสวยๆหน่อยเนอะเห็นเมื่อไหร่ก็อ้วนจัง
นี่นะคะ ทุกคนเรา
ที่ไหนอ่ะหมอ
แต่ถ้าฉันก็ผอม
ก็ได้เทแป้งนะคะ
อย่างนี้เลย
อ๋อเอากำหนำน้ำ
ใช่อย่างนี้
แม่แอนหนูว่าคุณคิดแบบแม่หนูว่านะขอกำลังไปส่งมานะคะ
รอจะก่อนเอามดลงเอาไม่
มดมดนะ
มอสมอส
คือปากหวานปิ๊กๆเดี๋ยวมดจะขึ้นนะ
เอาเยอะๆเลยค่ะ
ว่าไม่อยากโชคหวานปิ๊กๆแต่มดเด็กขึ้นโชคไม่อยาก
อันต้องหานันก้นเขมรที่เขาตีงูเห็นมาต้มยำนั่นจำก้อยอย่าไม่ก้อยคลิป
ยังไงก็อ่ะเปิดว่าก็เป็นพวกงูสิงนะเปิดแบ่งกินนะงูสิงเป็นแบบขึ้นกล้องเลย
ค่ะ
คนชอบคอมเมนต์กับลิซ่าเนาะ
อ่า
แม่ชอบชอบ
นี่ก็ชอบเหมือนกันน่าหักแบบสไตล์เกาหลีเลย
แม่นเปิดว่าพวกเขากินงูสิงแม่กูเงียบไปเลย
เงียบเงียบกว่าถวายเออ ปียามหันสารงูให้เนี่ยปีเลยตอนแรกปีกว่ากรุงเทพอยู่ปีเลยกว่าหันอ่ะ
อันนี้อ่อนแล้วเหรอ โอ้ไอ้มดมันมากับยอดอันนี้เนี่ย
ใครที่ ใครที่เฮ็ด ทำลายสารนั่นอ่ะ มีวิศวกรก็เนาะ
แล้วเราเก็บเนี่ยไปอ่อนไปอ่อนแหละ
กะคางูตัวนั้นแล้วงูตัวนั้นที่อาศัยอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเอาก็เปิดมันกะเออทางก็มันกะคาเป็นโยก
ลูกไปปรุงเครื่องเลยนะ
ไปไปไป
ไปให้เสร็จนั่งก่อน
ใส่พริกใส่น้ำใส่เกลือใส่ชูรสหาดูแถวนั้นน่ะ
พี่เอา เหลือไปเหลือไป
วันนี้
ใส่น้ำประมาณนี้นะคะมาผสมไปก่อนนะคะ
เริ่ม
เครื่องปรุงอยู่ไหน
เกลือค่ะ
ใส่เกลือนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเค็มเกินถ้ามันประมาณนี้ก็ได้นะคะ มันมันอืมขอใส่เกลือประมาณประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ
พริกอยู่ไหนคะพริก
ใส่ผง ผง
ผงชูรส
ผงชูรสนะคะ ไม่ใช่รสดีนะคะ
วะวะ
อย่าใส่เยอะเกินใส่ประมาณ เอ้ยใช่ไหมประมาณนิดหน่อยนะคะ นี่ รู้สึกว่าแป้งเราน้อยเกินไปไหม เราเอาแป้งมาเพิ่มแป๊บเดียวนะคะโกมมาถึงป้าก่อนโอเค ใส่แป้งเพิ่มอีกนะคะ
นี่ไงนะ
เราจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ
เออ
มัน
แม่
พอแล้วมั้ง
เออมีกล่องเต็มเลยเตรียม
ใส่แป้งอีกนิดหน่อยนะคะ
อันนี้แม่ได้เยอะแล้วนะเพราะเดี๋ยวผักเยอะเลยนะ
ไม่ใส่เยอะนะคะเดี๋ยว
เอาใส่ให้หมดแล้วใส่ให้หมดเลยอ่าเดี๋ยวนะลานลงให้กันบ้านทางย่าวาในรัฐนะ
อ๋อเพื่อทอนก็อร่อยนะ จะอู้หวานโทรมาเหรอ
ไอ้หัง
นี่จะว่าอะไรกันรู้ได้คุณอังอันนี้เป็นคุณแอบแม่โทรกาเนี่ย
อ๋อก็โทรหาพี่แอบเนี่ยแหละอ๋อ
อ๋อน้ำกับ
เนาะ
ลูกเอาเพลงตรูตรูตรูของลิซ่า
ทีเอสหล่อมาก
พี่สาวหนูก็ชอบ พี่สาวหนูนี่ อือหือ
แม่ชอบจงกุกกับพี่จีน่ะ
ผมชอบเพลงนี้
เหมือนแม่
แล้วก็แทอีก ชอบทุกคนเลย
ชอบเพลงนี้เจอคนแต่ลุงหมอห้อง
เรามาล้างมือ เรามาล้างมือนะคะ
เพื่อความสะอาด
เมื่อกี้เรานวดเสร็จแล้ว เราไม่ได้สกปรกนะคะ ทุกคน เราจะมา เราก็เพื่อความสะอาดของมือเราและอาหารที่เราใช้รับประทานนะคะ
ชอบเผ็ดกันไหมคะ
น่ากินไหมคะ แป้งคนใส่เนี่ย
เอาเอาเอาเผ็ดๆเลยค่ะ
โอเค
ชอบเผ็ดกันไหมคะ
ชอบค่ะ ขอแซ่บๆนะคะ
อุ้ยเหนียวเหนียวอ่ะแม่
อันนี้แหละดีไม่ใส่น้ำอีกแอบเธอล้างมือใส่ไม่ใช่เหรอไปเอาน้ำมาใหม่
มามาปิดเติมหน่อยเขาเอง
ที่มันถ่ายของคุณจะทำ
นี่เหรอมันไก่ไข่จี
แต่แบบนี้
ใส่จี้อยู่อะได้ยังเดี๋ยวกันตอน
ก็ไป
แม่มึงตกโค
ที่ลงมือทอดนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
เอา
ไข่กับมาม่า
เดี๋ยวเมนูต่อไปก็คงจะเป็นมาม่านะคะตัวเรา
ข่างป้องอ่ะค่ะหมอเนี่ย
ก็จะปิดทำไมอ่ะ
แม่เดี๋ยวดูขอทอดนะคะ
เออนี่ก็ได้ เออ เดี๋ยวกันนะแม่ทำไม่อย่าทำหลายคน
รอน้ำมันให้เดือดก่อนนะทุกคน
ไอ้หมอมาทอดขึ้นเลยค่ะคนหลัง
ไป
หอมมากวะ
มันจะเป็นแผ่นไหมนี่
มึงสองมีหั่นฉีกใหญ่เกิน ไม่เป็นลองหั่นให้ใหญ่จ้ะอืมนี่จ้ะ ไอ้น้องเมย์คนสวยเจ้
แม่มาจุบกันแต่ไม่กันไรลูก
ข้าวคั่วไหม
อู้ก็แหวกนะ ไม่น่าแตกแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนใจเย็น
ไอ้หอมมากเลย ว้าไม่สะอาดเลยนะเธออ่ะ
เออ เออนี่ไงกำลังดีเลย
หือเธอ
อีกสักครู่มาดูกันนะคะ
สุดระเบีย
ตอนที่ทอดเสร็จค่ะ
ตั้งโค้งหงหลัง
เราต้องพักไว้ก่อนนะทุกคน
แป้งไม่แกงมันมันไหม้ค่ะ
ไม่ไหม้ค่ะ
ลิ้นปูดลิ้นปูด
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้แปลว่าไหม้
ไม่ไหม้
ลิ้นปูด
ไม่
ลิ้นปูด
จิโมโกะจิมะ
ถ้ามันร้อนนะคะ
ลิ้นปูด หอมใส่ถุงในอันนี้ก็ไม่ เอามือแตะหนึ่ง
ตอนนั้นเริ่มจะสุกแล้ว
อืมนั่นอีนี่พูด
นี่นะคะก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จาน
จัดจานกันเลย
จัดจานเสิร์ฟแล้วนะคะ
เอาลงต่ำๆลูก
อันนั้นเป็นเอ้ยมันคือมันแดงก็
เอาสุกกับจำๆเก่งๆกันทั้งนั้นนะคะ เนี่ย มือใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ
สวยด้วย
น่ากินทั้งนั้นไม่ถึงผักใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปเยี่ยมคุณป้าข้างบ้าน
ทำให้ขางข้องเหมือนจอ
อ๋อ
อย่างนี้เนอจะได้กินได้ดูเลย
สาธุสาธุ
จะอยู่ดีกินหวานกันอย่างทุกขาหมาแล้วกายกันอย่างนี้เนอ
สาธุค่ะ
ก็เอาหมากพูดที่ต้อง
ไปแล้วนะคะ ค่ะก็รู้สึกดีใจคุณยายก็ให้พรด้วยค่ะ ขอให้ได้รับพรกันทุกคนนะคะ ได้พรด้วยกันค่ะอ่าทอดออกมาก็หน้าตาจะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เหลือน้อยก็เพราะว่าเราได้แบ่งไปให้ข้างๆบ้านด้วย แล้วก็แบ่งน้องๆไปหลายที่เหมือนกันนะคะ ก็มากินด้วยกันค่ะกินหมดแล้วนี่ไงเกลี้ยงเลย
เราก็กินหมดแล้วนะ
ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กด
กด
subscribe
กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายค่ะ